ข้อแรกครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับ แต่ผมสังเกตว่าหลายคนนะครับยังไม่รู้จักประโยคนี้เลย มันคือคำว่า BE นะครับ BE ย่อมาจากคำว่า break even ROAS มันมาจากจุดคุ้มทุนในการยิงแอดของคุณนั่นเองนะครับ หมายความว่ายังไง เดี๋ยวผมจะเปิดชีตให้คุณดู หน้าตาของ BE นะครับ มันก็จะหน้าตาแบบนี้นะครับ นี่เขียนว่า break even ROAS อยู่ตรงนี้นะครับ COGS เนี่ยมันคือ cost of goods ของเรานะครับ ก็คือตรงนี้ที่ต้นทุนเรารวมทั้งหมดแล้วเนี่ยต่อ1ชิ้นเราต้นทุนอยู่ที่เท่าไหร่กันแน่นะครับ ในที่นี้ของผมอยู่ที่ 172 บาท ราคาขายสินค้าของผมอยู่ที่ 690 บาทนะครับกำไรต่อชิ้นอยู่ที่ 517 บาทนะครับ BE ของผมก็จะคำนวณแบบนี้นะครับ ทุกคนสามารถไปกรอกตามได้เลยนะครับ เท่ากับ 1 หารด้วย J29 หารด้วย J28 นะครับ ก็คือเอากำไรต่อชิ้นนะครับ มาหารด้วยราคาขายแล้วก็มี 1 ข้างหน้าก่อนมาหารนะครับ ก็จะได้ค่าออกมาเป็นค่าเดียวกับผมเลยนะครับ ก็คืออยู่ที่ 1.33 ทีเนี้ยอันนี้มันเป็น ROAS ที่ผมคำนวณด้วยการยิงบนFacebook นะครับ ซึ่งถ้าทุกคนไปยิงบน Meta เนี่ย แน่นอนว่าคุณก็จะเห็นอยู่แล้วว่า ROAS มันคือที่เท่าไหร่เนาะ อ่ะผมเปิดให้ดูเลย อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่ผมจะยกให้ทุกคนดูนะครับ อันนี้คือวันที่ 3 นะครับ ตัวเว็บไซต์ตรงนี้เนี่ยสร้าง ROAS ให้ได้ 4.05 นะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็คือเลข 4 ถูกไหมครับ หลายๆคนที่ยังไม่เคยยิงแอดอาจจะยังไม่รู้เนาะ แต่เนี้ยเลขคือเลข 4 ทีนี้พอคุณกลับมาดูนะครับ ตรงเนี้ย BE ของผมคือ 1.33 หมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ ROAS ของผมนะครับมากกว่า 1.33 แปลว่าผมกำไร ซึ่งในที่นี้ก็แปลว่าผมกำไรถูกไหมครับ เพราะว่ามันมากกว่า 1.33 เพราะว่าผมได้อยู่ที่ 4 ทีนี้ถามว่าเรารู้ตรงนี้ไปทำไมนะครับ 1 เรารู้ไปเพื่อที่เราจะได้รู้ว่า ROAS ของเราเนี่ยต้องได้เท่าไหร่กันแน่ เราถึงจะกำไรที่แปลว่ากำไรหลังจากหักจากค่าแอดแล้วหักค่าสินค้าแล้ว เรากำไรหรือเราขาดทุนกันแน่ ถ้า BE ของคุณอยู่ที่ 1.5 แล้ว ROAS ของคุณอยู่ที่ 1.5 มันแปลว่าคุณเท่าทุนแล้วคุณไม่ได้กำไรเลยสักบาท แต่ในที่นี้ ROAS ผมได้อยู่ที่ 4 BE ผมคือ 1.33 แปลว่าผมกำไร และผมสามารถที่จะเพิ่ม budget ของการยิงแอดของผมไปได้เรื่อยๆ ตราบใดที่มันยังมากกว่า 1.33 แปลว่ามันโอเค ที่จะยิงต่อแล้วก็เพิ่ม budget นะครับ ข้อที่ 1.5 นะครับผมอยากจะแถมให้เล็กๆ ก็คือการยิงแอดเนี่ยมันเป็นเรื่องของตัวเลขนะครับ เพราะฉะนั้นตัวเลขคุณต้องแม่นก่อนก่อนที่คุณจะไปยิงแอดเนี่ย ข้อที่2นะครับคือทุกอย่างนะครับทุกปัญหาแก้ไขได้ด้วยครีเอทีฟที่ดี และครีเอทีฟที่ดีคือ 80% ของการยิงแอดนะครับครีเอทีฟแปลว่าคลิปหรือว่าวิดีโอหรือว่าคอนเทนต์คุณจะแปลเป็นอะไรก็ได้ แต่ผมจะเรียกมันว่าครีเอทีฟนะครับ1คลิปคือ1ครีเอทีฟอย่างเช่นคลิปเนี้ยผมทำออกมาให้ทุกคนดูเป็นคลิป YouTube ใช่ไหมครับ ก็คือ1 Creative คลิป TikTok 1 คลิปก็คือ1 Creative เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากแล้วก็สำคัญที่สุดแล้วในการที่คุณจะไปยิงแอดนะครับ เพราะว่าถ้าคุณมีคลิปไปใช้ในการยิงแอดที่ไม่ดี คุณก็จะได้ยอดขายที่ไม่ดี ROAS ก็จะไม่ดี การขายก็ปิดไม่ได้ ลูกค้าไม่มีคุณภาพ ทุกอย่างที่ผมพูดมาเนี่ยเกิดจากแค่เรื่องเดียวเลยนะครับ คือเรื่องของคลิปวิดีโอ ซึ่งถ้าคุณทำคลิปไม่ดี แล้วคุณรู้ว่าคุณทำไม่ดี ผมแนะนำว่าให้คุณจ้างคนอื่นทำให้ เพราะถ้าคุณรู้ว่าคุณทำไม่ดี คุณจะไปฝืนทำเองทำไมถูกไหมครับ คุณไปให้ professional ที่เขาทำคลิปพวกนี้ทุกวันอยู่แล้วดีกว่า แต่ถามว่ามันจะดีกว่าไหมถ้าคุณทำเองเป็น แน่นอนว่ามันดีกว่าอยู่แล้วนะครับ แต่สำหรับบางคนเนี่ยมันไม่ได้จริงๆ ก็คือให้จ้างคนอื่นทำนะครับ คือถ้าสมมุติว่าหลังจากที่คุณยิง ad มาแล้ว 3-4 วันนะครับ แล้วคุณรู้สึกว่ายอดขายมันไม่ดี ROAS มันไม่ดีเนี่ย ให้รู้ไว้ก่อนเลยว่ามันมาจากปัญหาเพียงแค่ข้อเดียวเลยครับ ก็คือเรื่องของคลิป คือคุณจะโทษอะไรก็ได้อะแต่ให้คุณโทษเรื่องคลิปก่อนอะว่าคลิปมันไม่ดีแน่ๆเลยอะมันถึงได้ผลลัพธ์แบบที่คุณได้อยู่ในปัจจุบัน1นะครับคลิปที่ดี 1 คลิปเนี่ยมีมูลค่าหลักล้านนะครับ เพราะว่า 1 คลิปเนี่ยสร้างยอดขายให้คุณได้หลักล้าน อย่างเช่นพี่พัตเตอร์เนี่ยคลิปเดียวเนี่ยสร้างยอดขายให้หลักล้านเลยนะครับ
ดนตรีดนตรีนี่นี่ โอ้
เพราะฉะนั้นตั้งใจทำคลิปมากกว่าที่คุณคิดเอาไว้ว่าคุณต้องตั้งใจครับ เพราะว่าคลิปดีๆคลิปหนึ่งเนี่ยมันมูลค่ามหาศาลมากจริงๆ ข้อที่2นะครับก็คือจ้างครีเอเตอร์จ้างคนที่ทำ Affiliate อยู่แล้วนะครับเราก็ให้เขาทำคลิปดีๆให้คุณ 1 คลิปถ้าคุณทำไม่เป็น ข้อที่3นะครับก็คือให้คุณ test creative ทุกอาทิตย์นะครับอาทิตย์ละ1 creative ให้คุณมี creative ใหม่ๆออกมาทุกๆ 1 อาทิตย์นะครับเพื่อที่จะ test ว่าคลิปนี้ work ไหมคลิปนี้ดีกว่าไหมคลิปนี้ ROAS ดีกว่าไหมคลิปนี้ปิดการขายได้ดีกว่าไหมแล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับข้อที่ 4 แล้วของคลิปวิดีโอนี้นะครับก็คือหลังจากที่คุณ test creative แล้วทุกๆอาทิตย์อาทิตย์ละ1 creative ถูกไหมครับหลังจากที่คุณเจอแล้วว่า creative ไหนที่มันทำได้ดีมัน perform ได้ดีนะครับคุณก็เอา creative นั้นน่ะ มาทำซ้ำแต่ว่าทำในรูปแบบอื่นๆนะครับอย่างเช่นคุณอาจจะเปลี่ยน hook เปลี่ยนคำพูดแต่เป็นภาพเดิม คุณอาจจะใช้ภาพใหม่ แต่ว่า hook เดิมอย่างเงี้ยก็ได้นะครับเพราะมันถูก proof มาแล้วว่ามัน work เพราะฉะนั้นคุณก็ไม่จำเป็นจะต้องไปทำใหม่คิดง่ายๆอย่างนี้ สมมุติว่าคุณมีเนี่ย100%นะครับเวลาของคุณอะ80%ควรจะต้องใช้ไปกับการทำซ้ำในคลิปที่มันการันตีมาให้คุณแล้วว่ามัน work และอีก 20%เนี่ยคือเอามาใช้ทำครีเอทีฟใหม่ๆ ที่ผมบอกว่า1ครีเอทีฟต่อ1อาทิตย์คือมันทำได้แล้วมันก็ทำง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่มีอะไรจะเสียเนาะ